มาคืนเจ้าดีบ่
ฮะ
คืนเจ้าดีบ่
อันนี้ฮะ
โดย
กะเฮือนคอยลีลูกถามลูกคนในบ้านนี่
บ่ บ่ได้ตัวบ่
บ่นะลูกคนตัวอันไม้คอยโลดอืม
คันตัวให้ไม้รถแม่นบ่
โดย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  อืมบ่แม่น
แสดงว่าทุกข์เด้มาอยู่นี่เนาะ
โอ้ยลูกคำมาทุกข์คอยจนให้ใช่เบาลาวเจ้าชื่อว่าว่ามือคอยเรามาตำบิดหัน
ฮะ
แล้วจนให้ใช้บ่ลาวบ่จ่อยว่าซั่นน่ะ
ให้ใช่บ่ลาว
เออ
ให้ใช่ลาวเฮ็ดหยังอะน่ะ
อ้าวมัน
มันเหลือใจใช่บ่
ขึ้นกับ มันเลือใจพดจนบ่มีบน
เอ้า
พากระแตนะลูกอันนี้หากระชื่อชายวานนี้ได้เนี่ย เออโอ้ย
มันเหลือใจบ่
เอาโอ้ยลูกเอ้ย
เฮ็ดจั่งใดสิให้เฮาเชื่อบัด
เอาแล้วแต่ลูกแหละคันลูกอยากเชื่อก็เชื่ออยากเชื่อแล้วก็อย่า
บ่ ผมว่าความจริงมาเลยติ
เอาเลยคนในบ้านหมดบ้านนี่เขาจีพร้อมบ่คันว่าคอยคนบ่ดีกันว่าสิตัวลูกตัวเต่าฮะ
บ่เอ้า
เออนี่ไง
ระวังลมได้ด่ะ
เอาโอ้โลมเช่นได้ลูกเอ้ยนี่ทุกอย่างนี่ลูกเอ้ย
อ่าโอ้โหโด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 บ่เป็นหยังบ่นี่
ขึ้นรถขึ้นรถ นี่
ลองลงแล้วมาคิดดิ
เฮะ
ลงเรือเอออยู่หันก็ได้ได้อยู่ดอกลูกเอ้ยนี่นี่
ฮะ บ่เป็นหยังบ่นี่
บ่
มันคือดุบๆแท้นี่ อ๋อ
น่าหยับพี่ก็ได้ลูกเอ้ย
อ๋อตัวมันยังนี่ ต้นมะเขือ
มะเขือในป่าใน
โอ้ย ทำอยู่นี่ได้บ่นี่
เออได้ลูกเอ้ยจะเป็นยัง
โอ้ยมึงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมึงแน่
ไงลูกเอ้ย
สภาพเพื่อนเพื่อนน่ะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้น้ำกินบ่นี่
บ่น้ำใช้ลูก
ใช่
เออ
น้ำกิน
น้ำกินนี่เด้คอยไปตักเช้านี่
โอ้น้ำกินนี่มัน
ใส่กระตุกนะ
ใส่กระตุก
โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย โพดโพแท้อันนี้
มานั่งอยู่นี่ก็ได้นี่
บ่ เพื่อนเจ้าบ่นี่
โดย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 
ช่างไหนเฮ็ดนี่ฮะ
โอ้ย
บ่
<laughs> เจ้าของเองกับลูกหลาน
โดยเอาสบายดี
แต่นี่แหละลูกเอ้ยสบายดีลูกสบายดี
สบายดีสบายดีเบิดจุขู่สู่คนพี่น้องเอ้ย มามามาบ่คำ อ่ามานำกันสองคนมื้อนี้
เออวันนี้ก็ ไปเวียนเข้ามาหาเยี่ยมยามทั้งประตูยังก็
ดอน
พอยังพอยังบ่มันยังยังหนุ่มอยู่ยังเอิ้นตู้นะนี่
พอหลอดวะ
พอหลอด
บ่บ่
ฮะ
ชื่อคอยหันดอน
ชื่อชื่อรอน
รอน
ดอน
ดอน
โดยโดยโดย
พอรอน
ประตูดอน
โดย
พอดอน
โดย
มาสบายดีเด้
เออสบายดี
อ
สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี
ลูกสบายดีสบายดี
โอ้วันนี้ไปใช้คือแต่งตัวโก้แท้
มื้อนี้บ่ได้ไปใส่ลูกอยู่แต่ในเฮือนนี่ใครจะเฮ็ดบุญมื้ออื่นนี่
โอ้ปกติก็แต่งตัว
บุญมือ
โดยโดยโดย
โก้ใช่บ่
โดยก็อันนั้นฮอก็ตอกข้าวต้ม หยิบคันบอกบอกบอกเบงนะฮะเฮือนนี่
โอ
เออ้
มาคืนเจ้าดีบ่
ฮะ
คืนเจ้าดีบ่
อันนี้ฮะ
โดย
กะเฮือนคอยลีลูกถามลูกคนในบ้านนี่
บ่ บ่ได้ตัวบ่
บ่นะลูกคนตัวอันไม้คอยโลดอืม
คันตัวให้ไม้รถแม่นบ่
โดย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 
แสดงว่าทุกข์เด้มาอยู่นี่เนาะ
อืมว่าแม่น โอ้ยลูกคำมาทุกคอยจนให้ใส่เบาลาวเจ้าชื่อว่าว่ามือคอยเรามาตำบิดหัน
ฮะ
แล้วจนให้ใช้บ่ลาวบ่จ่อยว่าซั่นน่ะ
ให้ใช่บ่เล่า
เออ
ให้ใช่เล่าเฮ็ดหยังอะน่ะ
อ้าวมัน
มันเหลือใจใช่บ่
ขึ้นกับมันเลือใจพดจนบ่มีบน
เอ้า
พากระแตนะลูกอันนี้หากระชื่อชายวานนี้ได้นี่
<laughs>
เออโอ้ย
มันเหลือใจบ่
เอาโอ้ยลูกเอ้ย
เฮ็ดจั่งใดสิให้เฮาเชื่อบัด
เอาแล้วแต่ลูกแล้วคันลูกอยากเชื่อก็เชื่ออยากเชื่อแล้วก็อย่า
บ่ ผมว่าความจริงมาเลยติ
เอาเลยคนในบ้านหมดบ้านนี่เขาจีพร้อมบ่คันว่าคอยคนบ่ดีหันว่าสิตัวลูกตัวเต่าฮะ
บ่
เออถามโลดเออ
ลูกเมียไปไส
ลูกมีหันปะกันแล้วลูกเอ้ย
อ๋อคือว่าผู้จบผู้งามอยู่ก็ได้
อืมคอยว่าแจ้งแจ้งแท้เอาจบงานแล้วปะสำเถาจักให้ก็ว่านั่นได้เลยเว้ยหมูอยากปะเลยยากมัน
คือพยางค์ใหม่บัดนี้
โดยโดย
เอามาจะใช้สายพยางใหม่นี่
ลูก ลูกพามา
ลูกผักเอามา
ลูกเห็ดทานนี่นะลูกในบ้านนนคายนี่
โอ
เอ
เอาหัวฮะ
้
อ
เขาเห็ดทานแล้วแล้วก็ แล้วไทยก็ว่าว่าโอ้ยพอมึงจนบ่มีบรรยูลูก
โอ
พากให้พอแน่จาก
้
ชื่อหันเก้าสิบลูกเอ้ย
ชื่อเก้าสิบพัน
โดยโดยโดย
แสดงว่าอยู่คนเดียวเนาะอันนี้เนาะ
บ่คันบอกกับร้านนี่ก็อยู่ผู้เดียวโดย
กับหลาน ตอนนี้นะตอนนี้
หลานยังบ่ได้มาบ่
ยังยัง
เมื่อตั้งแต่มื้อนั้น
หลาน
เออ
อื
มาแต่เมื่อนั้น
มจักปีหลาน
หกเจ็ดปีนี่
หกเจ็ดปีติ
โดย
เออ เอ้า บ่ขออนุญาตนำเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เพื่อนญาติพี่น้องเด้
นี่เด้เฮือนอายเฮือนมูลพ่อมูลแม่และลูกเอ้ยนี่
บ่ แต่ว่าเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นบ่
โดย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 
แต่กี้เจ้าไปอยู่ไสแต่กี้
คอยฮะแต่กี้หันพร้อมกันอยู่นี่ลูกเอ้ยบัดนี้
อ่าๆ
มีหันเจ็บเป็นและอายเพิ่นยกขึ้นไปอยู่จัดชั้นขึ้นไปปัวนำเพิ่น
จัดสรร โดย
แนวนั้นลูกเอ้ยคันบอกก็อยู่ในนี้หมดแล้วอื
อืม
ของเพื่อนมูลพ่อมูลแม่เด้
ไปอยู่นำลูกนำเมียจักปีปะ
โอ้ยลูกได้เลย สิบปีคันบอกเก้าปีนี่ได้ลูกเอ้ยจนลูกเคยได้ลูกไผ่มีลูกเอ้ย
เลิกลากันไปแล้วไปไผไปมันบัด
โดย
เออว่าแล้วก็มามื้อนั้นเขายังไปถามว่า สาเหตุเป็นหยังจะเลิกกัน
บ่จักคอยก็บ่ได้ตีบ่ได้อันนั้นหมู่ครับเข้าพังความหมู่พวกนาลูกเอ้ย
บ่
อืมนี่กันอยู่
คาดเนาะคาดมันสิเป็นเนาะ
โดย จนเฒ่าเลยขนาดนี้อายุจนสี่สิบห้าสิบยังว่าอันนั้น
เออ
อืม
รู้คอยก็บ่เคยไผที่บ่อยากเบิ่งลูกเต่าหลานเขานับมือใหญ่ก็ เฮาก็กินเหือกินแห้งเขาแล้ววะเฮาก็นับมือเฒ่า
เคยได้ไผมีบัดเป็นแนวนี้ติ
โอ้ บอกว่ามีหมดลูกเอ้
เออ
ย
จนมีลูกมีหลานเลยเนาะเราก็ได้
โดยโดยแต่แน่หลานคอยก็ลงมาอยู่ในนี้เด้
เออ
อืม
โอ้บ่
ลูกลูกชายหันได้สามลูกสาวเขาหันได้สาม ลูกหัน
แต่ว่าอยู่นำแม่เพิ่นเบิดเดี๋ยวนี้
หลานฮะ โดยโดยผู้นึงฮะมาอยู่นำคอยเนี่ยฮะนี่เฒ่าเอ้ยว่าคอยขึ้นไปหาไม่เฒ่าก็เด้อว่ะ
อืม โอ้
เออ
จะมาอยู่ซี่จักแต่หึงได้ไสนี่
โอ้แต่เฮายังบ่ทัน วานกาพุ่นลูกเอ้ย
อันนี้นะ
โดย
อ๋อ เลิกลากันไปแม่นบ่
เออ ถามนี่ละเออน้องดูเขาไกลๆนี่ชื่อบ่ว่าโอ้ยพอตูนั้นเว้ารีบ่หรือเราตัวบ่ถามโลดลูก พอบ่
เจ้า
เออ
ได้หาย
เอาหยังแหน่มาน่ะ
ว่ามีหยังลูกขึ้นไปเบิ่งในถามหัวหน้าเพิ่นบ้านนี่
บ่
เอาว่าคือบ่ได้มีหยังนะ
ขึ้นไปเบิ่งรถอือบ่ได้มีหยัง
มีส่งเสียงกะคิงกันเนาะ
โดย ผ้าห่มช่องพื้นนั่นก็ลูกสาวหาเอามาให้
ผ้าห่มสองผืน
โดย
เออ
คู่แข่งก็
อืม อยู่พุ่นเด้ซั่น
ฮะ
สร้างหยังแหน่แล้วอยู่พุ่นนำลูกนำเมียนั่น
โอ้ยหลายแล้วลูกเอ้ยคันเว้าก็โอ้ยลูกบ่ให้เว้าเลย
บ่ให้เว้าบ่
ให้นาตะกามีโน่ไปพอกไปพาก็มีมืดลูกเอ้ย
แม่นบ่
มันเป็นบ่มีเด้อ
แม่นบ่
หักมูลาเลิกแล้วลาเป็นคือการเฮากับผู้ชายเมื่ออยู่นำเอออายนี่หากบ่อยากอยู่ซอกับอายก็คอยลงเฮือนตั้งดีกว่าเออแนวนั้นได้ลูก
อื ม
อืม
เฮ้ยเนาะ
อืม ผู้บังอ่านโลด
สร้างเป็นเนาะ
อืม คนจนเฒ่าเลย
อืม ก็บ่มีหยังบัดนี้เนาะ
บ่ว่ามีหยังลูก
นึ่งข้าวนึ่งน้ำกินเองบ่
มื้อนี้เด้ ไปไปใช้ได้มื้อนี้
เออ ฮะ
มื้อนี้ไปทางใดมื้อนี้
บ่ได้ไปไทยลูกอยู่แต่ในเฮือนนี่
เฮ็ดได้ไดซะซุมื้อนี้
เออยันว่า
ก็บ่ได้เห็นหยังเลยลูกเอ้ย
ยันว่าไปหาขุดจิโร่จินาย
บ่บ่ได้ไป
หาเงินได้ไดซะพ่อฮะ
หาก็หาคุดจิรอให้ลูกเอ้ยจักสิหาหยัง คำบอกก็ใช้กบใช้เบ็ดกบเบ็ดกับมาเท่านั้นแหละ
บ่ อื
เออ
เออ
ม
คันยามแรงก็คันมีเขาปลูกวิกคือวังหันก็ปลูกวิกปลูกว้างนำเขาเฮา หมดเท่านั้น
นี่มาบัดมาถึงช่วงที่ว่ากับเจ้า
ไม่ปะ เออ
หว่านกระปุกเบิดเนาะมาบ่ทันครับ
โดยโดยโดย พี่กายนี่คอยกระดำพอเดียวเห็ดพอเดียวลูกเลยนา เออถามลูกนวดบานนี่มาก็คอยก็เหยียบเอาอีกนะนี่
เหยียบเอาอีก
โดยได้สี่สอบหน้าตา
เหยียบเข้าอันใด
โดย
ตีเอาบ่ได้บ่
บ่บ่อยากตีเขาเหยียบเอา
อ้าว
บางทีกลางคืนเดือนแจ้งเขาก็เหยียบเอา
โอ
จนหมด้ลูกเอ้ยจนได้สี่สอบถามลูกเลยน้องเท่านี้ก็ว่าโอ้พระเฒ่าตู้นั่นมูแล้วขี้มูแล้วว้าวแล้วถามลูก
เออ
เจ้าของคิดว่าเจ้าของถูกซ้ำเท้าบัด
เอากูลูกบ่บ่อยากว้าวแล้ว คอยจนหายใจเบาลาวมันนั่นจนกากๆว่าพอเออเนี่ยได้จังหายใจก็โอ้ยหายทุกข์นี่แหละลูกเอ้ยบอกว่า เราขึ้นกันเรา อันนั้นนะฮะ
นี่เนาะ
อืม
ขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงเด้เป็นจังไดปะ
เว่าความจริงเราได้ลูกเอ้ยเออไปขึ้นรถลูก
ไปขึ้นไปเทิงไป
อืม
เนาะไปพี่น้องเอ้ย
เว่าความจริงได้ลูกเอ้ยเออ
ขึ้นไปเบิ่งบ่
บ่บ่เคยขึ้นเนาะ
เบิ่งโลดลูกบ่ได้หายดอกว่าแม่นว่าพอสิตัว
เฮ็ดเองบ่นี่ เฮ็ดเองบ่
เออตัดไม้ตัดตอกขอลูกหลานมาเฮ็ดช้อยลูกเอ้ย
โอ
เว่าความจริงนี่นะบ่แม่นสิว่าโอ้ยเว้าในนั้นนี่สิ
้ทางเทิง
อันนั้นให้ลูกเบิ่งรถนี่
โอ้เป็นไม้กระพากพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออนายลูกเอ้ยคืนนี่นี่วาน
อ่าขึ้นมาบ่ครับขึ้นได้บ่
ขึ้นเทิงแล้วบ่
นี่นี่ลานนำมาให้ปีกนี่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 
ขึ้นเทิงเลยนะ โอ้
นายก่อนโลดนี่นาย
ระวังลมได้ด่ะ
เอาก็โลมเช็ดได้ลูกเอ้ยนี่ทุกอย่างนี่ลูกเอ้ย
อ่าโอ้โหโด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 เป็นหยังบ่นี่
ขออนุญาตขึ้นเด้อเด้อขึ้นรถขึ้นรถ นี่
วางลงแล้วมันคิดเด้
ฮะ
ส่งเรือเอออยู่หันก็ได้ได้อยู่ดอกลูกเอ้ยนี่นี่
ฮะ เป็นหยังบ่นี่
บ่
มันคือดุบๆแท้นี่ อ๋อ
น่ายับก็ได้ลูกเอ้ย
อ๋อตัวเมียนี่ ต้นมะเขือ
มะเขือในป่าใน
อุ้ยทำอยู่นี่ได้บ่นี่
เออได้ลูกเอ้ยจะเป็นยัง
โอ้ยมึงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมึงแน่
ไงลูกเอ้ย
สภาพเพื่อนเพื่อนน่ะเอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้น้ำกินบ่นี่
บ่น้ำใช้ลูก
ใช่
เออน้ำกินนี่เด้คอยไปตักเช้าเลย
น้ำกิน เอาน้ำกินนี่มัน
ใส่กระตุกนั่น
ใส่กระตุก
โดย
โอ้จะเอาพยางนะ ปูนี่เนาะ
โดย
มันได้แต่ผลเดียวเท่านั้นเด้นี่เนาะ
เอาโอ้ยลูกเอ้ยช่วงนั้นก็ไม่ได้เฮิงนะลูกเอ้ยมุนมืดนี่นี่คอยตากอันนั้นแหละไปลบไปรีอยู่เฮือนหมู่หันกลางคืนกลางเว้นหัน
บ่
จักให้ว่านะลูกเอ้ย
เฮ็ด เฮ็ดเองบ่นี่นะ
โดย
ลูกสาวซื้อมาให้แล้วเฮ็ดเอง
เฮ้ย โดย ลานเฮือนนี้ผู้นึง
โอ
มา
้
อันนั้นซอยแปะซอยอะไรเราตอกเอาเหล็กตะปูตอกให้
ก็เลยต้องมาอยู่นี่เนาะนี่เนาะปูซี่บ่เอาไปอย่างปูซี่เลยแม่นบ่
โดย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  โดยก็แบบนี้แหละลูก อืม
อืม เปียกเบิดเนาะ
โอ้โหขันให้เจ้ามาดีกว่าลูกเอ้ยวางช่วงฝนตกวางหันละโอ้ย
ปุ่น
คอยหลุด ไปอยู่เฮือนหมู่พุ่น
ไปนอนคืน
โอ
เฮือน้ เอ้ยน้องแถวนี้แหละ จะให้ว่าไหนได้ กลางคืนกับบางทีนอนนี่นี่เมื่อนั้นกับมืดมือคอยนี่อยู่ในนี้แล้วได้แต่ในนี้ยังไม่ทันมุงใช้ต้นไม้นี่
โอ
อืมดีอยู่นี่
้
เขาเห็ดเนี่ยเฮือน คนตายเนี่ยเขาห้องใช่ไหมบอกโอ้ยแปลงเครื่องว่ะ เอาไม้ยันพุนหัวใช่นี่ อยู่มืดมืดไม่ได้ลงไปใช้อายเขาละ
ไอ
เพื่ออาย
อายลูก
ไอคนบ่
อืม
โอ
อืม้ ก็ยันผมเปียกนะ
อืม
ว่าจะจะกองอายุอยู่เฮือนอายกับคนเต็มหมดเลยเว้ย ว่าอยู่นี่แล้ว โอ้
โอ้ยเนาะ เป็นพี่น้องเอ้ย อ่าเบิดเลยเนาะ นี่แหละเนาะมาแต่เฮือน อ่าเมียเมีย
ชัดชัน
ป้ากันนะก็
โดยโดยโดยลูก
มาแต่ตูเนาะ
โดยนี่แหละลูกเอ้ยนี่นี่
เข้าชานบ่ซั่น
เออเขาชานแต่เบาเรามาให้นี่
โอ
เออ้เนาะก็ยังโชคดีอยู่ได้เนาะ
นี่แหละ อืม โดยโดยโดยได้กินอันนี้แหละลูกก็พอได้ไปใช้ไปหันไปนี่ฮะ
พอได้ไป
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะมูเออ
อ๋อ นี่เด้เนาะพี่น้องเด้อ คุณ ตัวนี้อยู่นี่เนาะนี่เนาะ
เด้อโอ
บ่เฮ็ดอ้ยู่กินแล้วนี่
ยขันฝนตกฮันลูกก็บ่เป็นตาเลยนี่ฮะอันนี้ใครแต่เออมุงใช้ตัวนี้ในขณะโอ้
เปียกบ่ พอแห้งแล้วนี่เนาะ
เออ
อืม
คันว่าบ่เป็นความจริงก็ถามโลดหมดบ้านนี่ลูก ไปจิไปตัว
อันนี้พี่น้องปะเลิกลากันกับอนาลูกกับเมียนี่แต่หึงเลยล่ะ
อืม เออแต่ว่าช่วงนั้นแหละช่วงเฮายังทันวันกาเลยลูกเอ้ยลูกมาอยู่
เออ ยังทันวันกล้าติ
โดย
อืม โอ้ยพี่น้องเป็นน้องเด้อขออนุญาตเด้อ
เอารถนะโอ้ยลูกเอ้ย
โอ้ยจะมานั่งใกล้ๆกันโอ้
อืม นั่งรถ
เป็นเป็นโอ้โห
อืมจี
ระวังแล้วว่าสิได้
รูมได้นี่เนาะ
อืม เออลูกเลือกแฟนบอกหกเออ
โอ้ตัวนี้เป็นบุครบเลยนี่
อืม
นี่ยังนี่
ปาเถอะ
อุ้ยเนาะมึงเนี่ยบ่ครับเอ้ย อืมเป็นแม่แม่กระจาดเนาะ มันก็จะมานั่น โอ้สบุกสบู่เพิ่นก็ได้ ซาอยู่แล้วนี่เนาะ
ชะแล้ว
ซาซาแล้วมาเฮ็ดซี่นี่เนาะ ฮ่า
ถูกรู้ถูกชมเท่า
ทุกสมเท่าเนาะ
โดยโดย พอจนมืดปัญญาลูก อันนี้ก็ลูกสาวเฮ็ดทานว่า ลูกเอ้ยนอกแล้วขึ้นไปพุ่นแล้วก็ว่าว่าพอเจ้าบ่มีวันอยู่เด้อ
อืม บ่
เออ
คนหัวหมดแล้วเขาฝากมาเสร็จนะ
คนหัวขอนไปแล้ว
โดย
อืมเนาะ เอาสมมุติว่าเมียอยากคืนดีกันได้เหรอ
โอ้ลูกครับโอ้ยมันยากนะลูกเอ้ยงัวควายเจ้าอีก
ฮะ
ช้ำจะแต่งใหม่อีกกันได้สะ
สมัยเลยแมันบ่
โดยเสร็จนั้นได้คืนก็ได้ลูกหายันครับ กินงัวกินอันนั้นอีกแต่งใหม่อีก
สำแดงใหม่เลยเนาะ
โดย
สู่หาคนใหม่ดีกว่า
โอ้ชูชูพอชูชูแบบนี้เลยลูกเออกระเทินเลยจักไงว่านะ
เออ ยังอยู่นะจักปีได้เจ้าน่ะ
อายุห้าสิบสองปีนี่แหละ
ห้าสิบสองปี
โดย
โอ้
แต่ชึกตะเลวคุณมันค่อยเกิดแล้ว ชึกตะเลวนะ
พ่อพ่อยังเกาะเจ้าน่ะ
ดอน
พ่อรอน
ดอน
ดอน
โดย
พ่อดอน เนาะ
กระโตชื่อคอยโลดดอน
โอ
อืม
พ่อ้พ่อหันพ่อยิว
อืม
ลูกคอยหันยิว
ถือได้ไผมีเบิดแล้วบัด
โดย
เลิกลากันบัดนี้เนาะเอ
โดยโดย้
ยพี่น้องเอ้ย อยู่กันน่ะเป็นในนี้เนาะ
อันนั้นลูกโดย
อืม บัดนี้ก็อยู่คนเดียวเขาหรอก
โดย
เออบัดมาอยู่ทางนี้ได้ซะ ทางญาติพี่น้องเพิ่นว่าในไดบัด
เขาบ่ได้ว่าอะไรก็มาอยู่เขาบ่ได้หายบ่ได้ว่าอะไร
อืม
ของบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่เนาะ
บ้านเกิดเฮาอยู่นี้เนาะ
อืม อ้าว
บัดเมียอยู่ไสก็ เมียอยู่บ้านหยัง
บ้านเดียวนี่แหละลูก
เมียอยู่บ้านเดียวกัน
โดยหากแต่ สมมติว่าเจ้าคนวางหันเขาจัดสรรให้ขึ้นไปอยู่จัดสรรนะลูกเขาให้ดินให้ดอนขึ้นไปอยู่กันว่าสมมติว่าหาผู้ชายสี่ห้าคนในเฮือนเขา ให้จัดสรรให้ขึ้นไปอยู่พ้นเขาแบ่งดินแบ่งดอนให้ก็ไปได้ไกลแหละปากกลางไปขึ้นไปพูน
ไกลบ่บ้านจัดสรร อ๋อ
ไกลเติบลูกเอ้ย
เดี๋ยวพากันขึ้นไปอยู่พุ่นเจ้า
โดย
อ๋อเมียอยู่พุ่นบ่ดิน
ดูพุ่นแล้วทางลูก
อ๋อดินจัดสรรน่ะแต่เหิงแล้วดินน่ะ
เฮือนชานบ้านช่อง
โอ้แต่เฮิงแล้ว
อ๋อ โอ้ยเด้อพี่น้องเด้อเนาะอันนี้ก็ชุดๆคือกันเนาะอันนี้ก็ได้
อืม
อ่าเจออีกครอบครัวหนึ่งเนาะสำหรับทางวิจิตเองก็ถือว่า
แม่น
อ่าก็มีทั้งไอ้ลาวเพิ่นมานำในแล้วเนาะ
โดย
อ่าบ่าวลาวเพิ่นมา อ่า เข้ามา หาแล้วจักเทื่อแล้วบ่าวลาวเพิ่นเข้ามา
โอ้ยเรามาก็ ประมาณสองเทื่อนี่แหละลูกเออมีแต่กายเพื่อนเขามาย่ำเพื่อนมาส่ง
อืม อ๋อ
เข้าไป
ว่าฝนตกเลยยังลองพยางใหม่บ่
อยากลองพยายามอยากติเนาะ
เนาะ
เออ
ไปลมบ่ลวงเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยไปลงลงไป
ไปลูก
อ่าลงลมบ่ได้ขึ้นมาเทิงๆแล้ว
ให้ลูกเห็น
เออ
ระวังเด้อ
แล้วบัดนี้ตัวจริงเลยลูกคันว่า
เออ
ระวังเด้อระวังเด้อ
พ่อตัวก็ลวงแล้วลูก
มีหมักขี้หอยน้ำแน่เนาะไปหางมหมักขี้หอยบ่
เออ โอ้ยลานไปเอาอยู่
เออ
แกกอกวันนี่ฮะเขาแบ่งมาให้นี่ลานเฮือนนี่
โอ้ เจออีกครอบครัวนี่ก็บ่ธรรมดาบ่เวียงเอ้ย
ได้แพ้ตังไหมบ่บัน
ไปพยางใหม่เนาะ
แพ้ตังไหมมามุงบัน
โอ้ยบ้าเลย
ท่ามกลางได้แล้วก็เนาะเอาเสาท่ามกลางนี่เนาะ
เออโดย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 
ตังไหมมามุงแล้วบัน
โดย
เป็น
ฝนมันก็ตกได้เมื่อวาน
เป็นประเภทอันน่ะ ไม่เป็นนี่แล้วเอาไม่ไม่ไผบ้านได้พี่น้องเลยเนาะ
เออจ้ะ
เออเออ
ไม้พระตานนั่นแหละ
เดี๋ยวปิดวางนี่
อืมเอาไม่ไผบ้านเนาะ
โดย
สิแลมื้อนี้ก็เด้อ ก็บ่ได้มีหยังเนาะหามาฝากมาต้อนเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ถือว่ามา อ่าถ่ายเนาะอ่าคลิปให้กับทาง เอฟ ซี อ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นหลายๆท่านอ่าเทื่อโอกาสหน้าได้มีโอกาสเข้ามาอีกเนาะ
โดย
อ่า มีโอกาสได้เข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ดินนี่เป็นดิน ดินมูลดินมั่งเนาะ
โดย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 นี่เด้ลูกค้านี่
เอ่อ
เฮือนค่อย นี่กบไม้นี่ กบขามนี่
ถ้าถ้าพอหาเงินหาคำได้เฮ็ดเฮือนอยากเฮ็ดเฮือนใหม่นี่ก็ได้
โดยได้ลูกได้บ่มีปัญหานี่ของดินเออดินดินแต่พอแต่แม่
ได้เนาะ บ่มีปัญหา เอาเมียสิบ่กลับมาบ่
โอ้ยคันเขากลับมาเขาจะวะวะเนาะ
เออ
เออ
ยันวะเนาะ
กะยาเขาแล้ว
เนาะ มีแต่สิเฮ็ดจังไดต่อละบัดในความคิดของทางพ่อ
ลูกนี่พอบ่จักแนวต่อเลยลูกเงินคำก็บ่มีจักสิเอาจักแล้วเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานก็มีแต่อยู่แบบนี้แหละ
เพราะในใจเจ้าอยากเฮ็ดหยังเด่น
โอ้อยากได้เฮือนเลยลูกเอ้ย
บ่
อืม
อืม
จนหนักอยากได้เฮือนนี่แหละหลักๆนี่ โอ้ยมีหันใดเท้า
อืม <laughs> เยอะเนาะ
เนี่ยว่ายากดอกเมียนั่น
ก็มีเงินดิ
โดยเอามันนี่ก็ได้ดอก
เออ
บ่คิดดอกนั่นนั่นฮะ
แต่ แต่ว่าเอาบนอยู่ให้มันไล่ก่อนเนาะ
โดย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 อืม
บนอยู่กับบรรดาข้าวน้ำซ้ำปลาซะบ่ได้ก็
ไปเออแม่นแหละ
สองมากับเขาเนาะเขาน้ำจับปลาในอยู่ในกินนั่นแหละ
เออโดยโดยโดย อืมโอ้ยฐานะเฮาก็เก็บไปเอานั่นน่ะบ่เลย
โอ้
อืม
เนาะ แต่นี่ก็เป็นพี่น้องเอ้ย อ่านี่แล้วเนาะอ่าชีวิตคนเฮานี่
เออ
ไปอยู่นำเพื่อนลูกเพื่อนเมียไปอยู่นำลูกนำเมีย
เออ อยู่เฮือนนำไปอยู่นำลุง
อ่า หลายผ้าหลายปี
โดย โอ้จนได้สิบปีพุ่นแล้วลูก
คิดว่ามันสิอ่า
อ่าพาชูจักว่า
แม่
สิบปี
น
แปดปีเก้าปีนะบ่ได้เคยป้ากันจักเทื่อบ่
บ่บ่เคยลูก
เทื่อเดียวนี่แม่น
เอาหากะเที่ยวแหลกอันนี้แล้วแต่ก็เป็นคนหากอันนี้แหละลูกเอ้ยหากะพอนี่แหละ
อ๋อ อืม
บ่เคยจนลูกเคยได้ลูกพามีลูกหลานเต็มลูกเอ้ย
อืม
สิว่าบ่ บ่เคยจักเทื่อลูกเอ้ย
อืม
ว่าตบตีบ่ลูกเมียนั่นนั่นบ่บ่เคย
เนาะ เนาะ
อืม
เนาะ นับมือแล้วว่าซั่น
อืม
สิเบิดเหือเบิดแฮงหาเงินหาคำได้เด้
เออลูกเอ้ยนั่นแหละว่า
<laughs> เดี๋ยว
อืม
เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรื่องน้ำ
ได้เฮือนอยู่กับยานะลูกเอ้ยพอมีแหงพุ่น
ในความคิดนี่ได้
โดย
อ่าได้เฮือนในชานก็ยา
โดย
เรื่อง
พอมี คือหมู่ใน
เงิน แม่ เรื่องเงินหนึ่งคำน่ะหารับจ้างรับใบไปเนาะ
เออธรรมดาดอกลูกนะฮะเออโดยโดย
ธรรมดา
ได้เฮือนนี่แหละเจ้าอยากมุงอยากมั่งนี่ก็ยากแล้วลูก
อื ม
บ่ว่าดอกว่าบ่อยากได้เงินก็ธรรมดาอย่ามันจุดหลัก
ก็อยากได้อยู่เงินก็ได้เนาะเฮ็ดได้ซั่น
เออโดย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 
อืม แต่มันมันเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
แต่ตัวหลักๆเลยนี่คือคือเราว่าเนี่ยนะ
ป้าจ้ะ
ก็
โอ้ยจน <laughs> อยากว่าถามจุลูกหลานนั่นก็โอ้ยจะนอนพาอยู่เอ้ยนั่นได้เฮือนนั่นน่ะใครว่าสิอยู่ตากในหลานเออขอขนาดจนเฒ่าจำนึกว่าสินอนตากพ้นเลยหลานก็บ่ได้อยู่เลย
ใช่เนาะเฮ็ดใช้เจ้าของเนาะ
เออลูกค่อยนอนนั่นเลยได้
เออ
อืมมันเลือใจพ้นเลยนอนตากพ้น กลางเว้นนั่นคันมันฝนตกแห้งก็ไปอยู่เฮือนมัน
นี่ก็เดี๋ยวไปตากฝนเลยยังไปดีอยู่
บ่กลางคืนท่านนะลูกเออกลางคืนกลางเว้นนั่นป๊บอืมลูก
ฮะ อ๋อ <laughs> บ่บ่กลางเว้นนะ
โดยไปหา
กลางคืนยามันเนาะ
ยามันก็เถิดนะเฮาใจเฮาละยามัน
อ๋อ อันนี้เนี่ยนอนอยู่แบบนี้ได้ใช่เป็นประเภทพวกพื้นไฟโคมเคมเนี่ย
มันบ่มีเลยลูกเอ้ยเจ้า
บ่มีเลยแม่นบ่
เออของน้อง เฮาบ่มีพื้นไผ
โอ้โคมพื้นไฟเนาะ
เออแห้งแล้วเลยลูกเอ้ยกันว่าเออ
แห้งแล้ว อืม <sighs> นั่นแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ได้ อ่าไปหาตัดไม้กลุ่มมาเฮ็ดเนาะ
เออ
อ่าประเภทพวกกันนะ อ่าบ่อนแป้นปูก็เอาไม้พะว่านเฮ็ด อ่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาย่างไปย่างมาก็สิลมโป่งย้อนได้นี่เนาะ
เออ เอาโอ้ยนี่ก็ลำละสาวเลยลูกเอ้ย นี่
ครับ
ไม้พบาลนะ
อยู่
เออ
เนาะ
อันนี้ทางหลังกันเขาชื่อนำเขาก็ลำละสาวเลยลูกเอ้ย
เออ
แนวมันแนวเนาะเฮ็ดได้ซั่น
เออกับปติเขา
อ่า
อืม
ลำละสามพันบ่
อืม
หาได้ได้เงินสามพันเดี๋ยวนี้
เพื่อสิได้กระต๊อบเพื่อสิได้กระต๊อบซำนี้ก็เบิดเงินหลายเติบเนาะ
เอาก็ลูกเอ้ยเพื่อมันจีหอบเพื่อนน้อยๆซ้ำนี่ก็ปะทะ
อืม
เบาๆเลยลูก
เฮามาเมื่อนั้นพยางค์นี่มีอยู่ได้เนาะมีอยู่พยางค์ขาวนี่
พยางข่าวนี่มีเนาะอืม
มี คอยมุงถึงอันนี้ หักมันยังหัวคือเก่า ภายหนึ่งฮะ บัดนี้ค่อยชื่อใหม่แล้วก็เอาลงนี้
อืม
ได้
หรือว่าเฮ็ดชุงบ่เป็นน้ำเฮ็ดชุงน้ำแน่บ่หรือว่าคือบ่เฮ็ดต่ำๆแน่ฮะ
บ่ว่านะลูก พาเวียดมาเวียกอยู่นู่น
บ่
อืมมันจีคอยชื่อบ่ได้เฮิงนะลูก
อย่าว่าสูงลมต้านเนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกสูงธรรมดาดอก
บ่เป็นหยังบ่ อ๋อ
สูง
ปัดเจ้าขึ้นไปมุงมันบ่ฮักบ่น่ะ
กับบ่ได้หักแล้วลูก
เออ
บ่
หลานอยู่ทางนั้นขออยู่ทางนี้
เอ อ
เออ
มือมุงนะฮะมือวานนี่ฮะ
ขึ้น ขึ้นเทิงพู้
โดย
โอ้นะ
อืม
อ้าวก็ขึ้นทางนี้
เนาะ
คอยก็จับทางนั้นเราก็จับทางนี้ ตอก
เออ
มันมันบ่มีบ่อนสิอยู่ได้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะมันมันจำเจได้ๆเนาะมันจำเจได้คิด
อืม โดย เอาโอ้ ย ลูก
คิดไป อ่าอยู่คนเดียวส่ำนี้ก็อยู่ไปไปซั่นน่ะนะพี่น้อง
โดย อยู่ไปลูกเอ้ยเช็ด
ส่ำนี้ก็อยู่ไป
อืม
อ่ามัน อ่า สิว่าจั่งใดล่ะเนาะชีวิตคนเรามันบ่แน่บ่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<sighs> ใครในแต่ว่าพื้นที่นี่เป็นที่ของมูลมั่งแน่เนาะ
โดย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 
อ่าถ้าหากว่าเฮา อ่ามีเงินมีคำบัดเฮา
อืมโดย จะเฮ็ดเรือนใหม่ก็ได้
อ่าเฮ็ดเรือนใหม่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่เด้คอยกับมาก็อยู่นี่แหละ คอยก็ยังตัวนั้นก็ได้เด้ออกตัวนั้นทางหัว ทางหัวเฮือนนะยังปลุกได้อยู่
อ๋อ ยังได้อยู่เนาะ
โดย
เฮ้ยภาวนาเด้อเนาะผ่านยังแค่เมื่อคืนนี่
สาธุอาโกยลูกเอ้ย
บ่ผ่านยังแค่คืนนี่
อาโกย
บอกก่อนเนาะ
แต่คอยเท่านี่ว่าห้องหาพ่อหาแม่แต่คอยปลุกเฮือนนี่ว่ามาช่วยลูกนึกว่าก็ยังไม่เห็นพันลูกเอ้ยจักชื่อเว้านะได้แม่จนพ่อจะว่าบ่ได้กินข้าวแจกดอกว่า บ่คิดเห็นบ่ลูกนอนตากฝนตากลมฮะ
<laughs> เออ
ก็พอบอกในเหล็กนั่นนั่นนี่ฮะคอยจนเว้าอยู่ลูกเอ้ยถามนี่ลูกหลานนี่
หากว่าผ่านยังเลย
บ่บ่ได้พันจนเฒ่าช้ำนี่คันวางหันโพคิวลูกจะเดินอีกแล้วแต่ก็ได้ลูกได้เคยได้ภัยบ่
เอ้ยเนาะ อ่า
บ่มีความพัน
มีความผ่านเลย
อืม
นอนเจ็บนอนจมกันก็ยัง
เอากูอันนั้นแหละเอื้อยถามเท่าดิ
ฝนตกขนาดฝนตกห้ามก็ยังนอนเจ็บกันเนาะ
เออเท่านั้นว่าโอ้ยได้พายางไม้เลยนอนบ่ได้นึ่งข้าวบ่ว่าโอ้ยขี้คร้านลูกว่าให้มันช่วยนะให้
อืม
ตะเวนออกก่อนจังสิลุกว่า
เออ
อืม
เฮ้ย
อืมจักสิไปทางไหนวะ
ตื่นขึ้นมาตื่นเช้าตื่นสวยก็บ่จักทางไปเนาะ
เออมิไปกันไปก็จับของไปหาคุจิรอแล้วเมื่อเท่านั้นแหละเว้ย
เท่านั้นเวียกเขาเนาะ
โดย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 
พอยามเกี่ยวกับไปรับจ้างเนาะอ่ารับจ้างรับบาย
เออแนวนั้น อืม
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นพ่อรอนเด้อพ่อดอนเนาะ
โดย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 
อ่าพ่อดอนอายุห้าสิบปีอ่าลูกเมียเลิกลากันพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้มาอาศัยอยู่คนเดียวปลูกกระต๊อบอยู่
โดย
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะ อ่าในเรื่องของทางชีวิตของทางทพ่อคนนี้เนาะ อ่าถือว่าคิดใช้ตัวเองว่าสุดๆแล้ว
โดย
เนาะ
โดยโดยโดย
อ่าสุดๆแล้วก็ ก็ยังดีเด้นี่เฮายังมีแข้งขาสองมือสองตีนเด้
โดยแม่ลูกแม่แม่อยู่ดอกอืมแม่
ก็ยัง อันนั้นอยู่พี่น้องเนาะอ่ายังพอได้แบบว่าบ่สุดๆปานใดแบบว่าในเรื่องว่าเออช่วยเหลือตัวเองบ่ได้จังซั่นจังซี่เนาะ
อืม โดย
เพียงแต่ว่าหนึ่งคือมันมันผ่านจุดนี้มาเนาะแบบว่าเออ จากที่เฮาเคยมี เนาะ
โดย
จากที่เฮาเคยมีเคยมีครอบครัวที่ว่าใหญ่
อืม
มีลูกจักคนก่อน
ลูกหันสามคนผู้หญิงสองผู้ชายผู้หนึ่ง
ลูกสาม หญิงสอง อ่าเคยมีครอบครัว
โอ้ยลูกหันลายตายหมด
แม่น
โอ้
ลูกหันเป็นสิบเจ็ดแปดเก้าคนหมดแล้วลูกเอ้ย
แม่น จาก
ตายหมด
แม่นจากนั้น
เหลือสามคนนั้น
มาน่ะมาอยู่คนเดียวบาดนี้
โดยโดย
อ่า เมื่อก่อนเป็นผู้นำเด้อ่าแต่ก็เฮ็ดได้ซั่น
อืมจำเป็นเลยลูกมันเป็นเออ
มันจำเป็นเด้
คันว่าไปจะอยากจากลูกจากเต้าเด้อ
อืม เอ้ยเนาะพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
อ่าเบิ่งเล่านี่ก็ บ่แม่นดอกเนาะสูมาดมกาวนี่
เอาโอ้ยลูก
บ่ชงเด้เบิ่งนี่หน้าตาเรายังนั่นอยู่เด้นี่เนาะ
กระทั่งว่าสูบกระชูบมีได้อย่าว่าวได้ลูกเอ้ยบางทีสูบก็มีหนู
ฮะ อย่าสูบสิบ่ เออ
<laughs> ว่าบ่ได้เด้อหนู
เออ
คนเราบางทีเบิ่งแต่ภายในหรือเบิ่งนอกอะเบิ่งทั่วเลยเฮ้ยว่าวเนาะ
เดี๋ยวนี้เด้อค่ะเดี๋ยวนี้เด้อค่ะสูบอยู่บ่เดี๋ยวอ่า
บ่ บ่ได้เฮ็ดเออก็เบิ่งนี่คันว่าเฮ็ดก็หนู
บ่บ่คำว่าคำจากับหน้าตาเราหั่นนะยังแบบอุดมสมบูรณ์อยู่เด้พี่น้อง
อือ แต่ว่าลูกอย่าว่าวได้เบิ่งแต่ ทางในทางนอกบ่ได้เบิ่งโน่คนเอาเบิ่งทั่วแน่ลูกเอ้ย
โอ
อันนั้นแหละเขาเว้านี่ได้เด้อเฒ่านี่เขาแห่งมาก่อนเจ้าน่ะโอ้ยก็ไว้แล้วแต่เขาเด้อ
้ เออ
อืมบ่ได้หายเขาดอกเองตามเขาอยากช่วยก็ช่วยว่ะ เออเฮาทุกข์
อืม เออก็เว้าไปซื่อดอกพี่น้องเอ้ยเว้าใส่ซื่อ
อืมอันนั้นแหละลูกหลานเว้าหั่นนะเออ
เว้าเรื่องที่ เอฟ ซี เพิ่นเอ้าว่าฉันฝากเงินฝากคำมาให้เราบัดเราเอาไปซื้ออ่าคือซื้อยากินเบิดได้บ่ซั่น
โอ้ยนั่นค่าทิมเจ้าลูกเอ้ย
เนอะ
อือคันว่าจะเทศลายหาเอาเชียลูกไปหารชีวิตเจ้า
โอ้
ให้มันแล้วเจ้าลูก
เอาไปหาซื้อเถอะติ
เออคอยได้เฮือนนั่นนะถ้าคอยชินนบคอยชิบูชาลูกคนคอยได้ บ่บ่ได้ไงกันไงลืนอันนี้ก็จะถูกแล้วค้นนบอะไรลูกคอยว่าชื่อ
โอ บ่ เฮาถามนี่คือถามเพื่อ เอฟ ซี แต่ว่าในความเป็นจริงนี่บ่ได้มีเนาะ
บ่
เอ
บ่ได้ยุ่งเกี่ยวว่าซั่น
อบ่ได้ยุ่ง
บ่
ซะเนาะ
เกี่ยว
อยู่ไปเมาะๆแมะๆไป
แต่ก็
เอา
แต่ว่า
เลยเนาะ
โอ้ย
จุดประสงค์หลักๆนี่น่ะบ่คิดแล้วเรื่องน่ะเนาะมีแต่คิดเรื่องเฮือนเรื่องชานมันอยู่บนเสาเนาะอืม
บ่ อืม เริ่มได้เฮือนแล้วอืม มันสิเป็นได้พอกับมาเจ้าก็ยังบ่ว่านั่นหรอว่าช่องเบิ่งโลด
ให้ช่องเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย
เออให้เบิ่งคักมาเจ้าก็สิมาแล้ววะ
เออ
พอจะพัฒนา ตัวนี้ต่อไปนะ
เราให้เบิ่งให้เบิ่งเราเองเนาะ
เออให้เบิ่งลูกเอ้ยอืม
เอ่อเพราะว่าคือทั้งทางเฮาเองนี่ก็เอ้า
อืม
อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นถามมาว่าเราเป็นแนวใดเนาะเฮา
ลูก อืมพอเรือใจแล้วแล้วพอจนหายชำเบาลาปะทุ
เออ
จนกะกากใช่หายชำเบา
เออ
ให้กากๆแล้วบ่
ลา โอ้ย เราว่าพอขึ้นแล้วโอ้ย
เออ ใครในละว่าซะเดี๋ยวนี้
โอ้ยนี่แต่เรามาหายใครแน่ลูกเอ้ยคันว่าไปหาขุดกับลานเนี่ยว่าหาขุดจีรอนมือละเช้ามือละสิบ
เออ เออบ่ให้มันหลายเด้
ซื้อข้าวกิน
ฮะ
อู้ซื้อข้าวกิน มักพริกมักพายอีกโอ้ย
บ่ บ่แถวนี้บ้าน
ยังบ่ได้อันมาบ่หลานเมือพุ่น
ยัง
อืม
อันผู้ชายบ่
อืม ผู้ชาย
อ๋อ
เราก็อยู่เฮิงแล้วลูกมาอยู่จนช่องเดือนเราก็มาอยู่นำพ่อเฒ่าคิดแม่แน่คิดพ่อเฒ่าแน่
เฮ้ย อืม
แบ่งกันมาคอยว่าโอ้ยผลิตใช้กรรมใช้เวรลานคอยนี่ ให้เราเมื่อเชียวว่า
หน่อยหน่อยเอา
เราอยากมาจะเฮ็ดจังได
เด้ออันนี้ก็คือว่าแหละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปแหละ
โอ้
สมมุติว่าคือผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนั่งเพิ่นเบิ่งอยู่บัดนี้เจ้าจะเว้าหยังกับเพิ่น ผู้รัก
อ้าวบ่ได้ว่ายังอยากได้เฮือนได้ชานี่แหละลูกเอ้ยพอได้อยู่ได้เศร้าคือบ้านคือเมือง
น้อยๆก็เอาแม่นบ่
น้อยๆก็เอาลูกบ่ได้ตินะพอได้อันนั้นนะลูกเอ้ยเขาบ่ได้ว่าในได้ดอกอืม
บ่ ก็เพียงผลบ่ห้ามหัวติ
เริ่มได้ โดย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 
เออ
อืม
เอ้ย เอาเอาเอาโอเคซะเด้อขอให้อ่าความฝันของทางพ่อเป็นจริงเนาะ
โดยโดยโดยลูกอืม อืมสาธุแล้วลูกเอ้ยอืม
อ่าอันนี้ก็ทางบ่จิตเองก็จักสิช่วยเหลือเพิ่นแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าได้แต่มาถ่ายคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งบรรยากาศอยู่ทางหลังนี่ก็จะเป็นเพื่อนชานลานแป้งเนาะหาที่ว่าลูกหลานแน่เนาะหาเพิ่นได้ช่วยกันเฮ็ดว่าได้ก็ได้เนาะ
โดยโดย
อ่าเมื่อก่อนเพิ่นก็เคยมีอยู่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าชีวิตคนเฮามันบ่แน่บ่นอนเนาะ
อืม โดย
อ่าชีวิตเปลี่ยนเด้ซะ
โอ้ยหันงัวควายกันลูกเอ้ยเข้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตัวเองก็ยังบ่มีเลยขี่ใส่คอกับชีตารางฮะเบิ่งนึกว่าลูกสิเอาหยังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานฮะ
เนาะ จาก แม่น <laughs> บ่มีแล้วเนาะ
โดยโอ้ยลูกเอ้ย
โอ้ย
เว้าหลายแห้งหลาย
เว้าหลายแฮงหลายเนาะ
โดย
สู้ๆหั้นแหละเด้อ
โดยชู้ๆหั่นแหละลูกเอ้ยโดย
อ่าจงไว้ให้อ่าเว้ามื้อมื้อหน้า
โดยโดย
อ่ามื้อหน้าสิเข้ามาอีกเนาะ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวเว้าหลายเดี๋ยวสิเบิดคำเว้า <laughs> อ่าโอเคพออยู่ดีไม่แห้งเอาสบายดีสบายดีเอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทั้งพ่อหลอนเพิ่นเด้อเนาะ
นะสบายดีลูกสบายดีเออสบายดี โดย อืม
อ่าทุกอย่างเรื่องเฮือนซานดันแป้นพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาเรื่องเงินคำกำแก้วก็คือว่าหั่นแหละ
ทุกข์ยากเลยได้เบิ่งให้แน่ลูก สาวเอ้ยอืม อืม
ก็เฮ็ดหาอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าหาซ้ำที่เฮาหาได้เนาะ
โดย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 
อ่าเพราะว่าหนึ่งก็คือเฮาเว้าแน่แหละเนาะหาสองมือสองตีนก็ยังอ่ามีโอกาสเนาะหาเงินหาคำได้อยู่แต่ว่าหาซ้ำที่หาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็ทั้งพ่อก็ขอให้หั่งให้มีไปเมื่อหน้าได้พ่อเอ้ยเนาะ
สาธุ ลูกเอ้ยให้มันเจ้าก็ให้มันให้ยืนลูกเอ้ยสาธุอืม
<laughs> โดยโดยโดยสาธุพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งไปนำกัน เด้อพี่น้องโอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย